เอ้ย
ใช่ว่า
ไหวไหมเนี่ย เออ ตีไหมเข้าไป
อยู่ไหนวะ
ไหวไหมเนี่ย
เล่นกะใครเล่นกะใครจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
เอ อึบนะ อึบอึบ
อืม
อึบนะ
อืม
โอ้
อืม
ไอเด็กอ้วน อาจิ้มใหญ่เหรอ ไอเด็กอ้วน เออดูดิเนี่ยเอายืดลงเอาจิ้มย้อย ไอเด็กอ้วน ภาษากระจายป่ะเราอะ นั่น
น้ำ
นั่น
น้ำ
เอ๋ใคร
หัวแมง เอาหัวแมง
เห็นสีสีละ
เว้ย สีอะไรวะอะไรห้อยๆวะเห็นอะไรห้อยๆวะลูกนะ
อะไรวะ เอ๊ะ
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานยิ้มหวานหวาน
ไอ้ขี้หมา เร็ว
อาจารย์ เอ๊ะ
เออ
อะไรวะ
เดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวพุ่ง
<laughs> ว่ะ
โกกนั่นน้ำยาใหญ่ย้อย
น้ำยายยายยายย้อยไง
น้ำยาใหญ่ย้อยเลย โอ้ย
งอกแงะ
ไหวไหมโอ
งอกแงะเอ้อ
ย ใคร น้ำลายยืดมัน ติดจะโดน น้ำยายืดใครน้ำลายยืดวะ เออเออ
กู
พูดไม่เพราะ
เออกูเอง
พูดไม่เพราะ
เออ
ใครพูดไม่เพราะ
ถามได้น้ำลายใครไหลย้อยกูไง
เป็นเด็ก ห้ามเชียร์
เออ
อะ
เอ
เออ
อ
เอ้ยน้ำลายยืด ห้ามฉี่ด้วย เอาเอาเอาน้ำลายยืดแล้วเอา เออเอายืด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 
อืม อืม
ฮะอะไร อะไร ใครมันขี้โกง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  ใครขี้โกงวะเอาใครขี้โกง
อืม
เดี๋ยวฉี่แตก ยืน นั่งดีๆขาเนี่ย นั่งดิ นั่งดิ ดูดิ
อืมงงแง
ดูดิ
งงแงงงแงงง
ไงมันเปาวะ เอ้ย เอ้ยดมขี้เหงือกเลยดมขี้เหงือก
อืม
เออดมขี้เหงือกเลยเหม็นขี้เหงือกเปล่า
หมาหัวเหม่งเนี่ย
อืมเหม็นขี้เหงือกอืม ไหนดมขี้เหงือกกัน เออ บ่นอะไรขี้โม้อ่ะ ขี้โม้เราน้ำลายยืดเลย เหม็นขี้เหงือก อืมอืม อืมอย่าฉี่ใส่เนี่ย เออขี้โกง
แง่ เออหัวเราะ
ไม่ต้องมาหัวเราะไอ้ขี้โกง
เอ้ยหัวหัวเราะเอ๊ะเอ๊ะ
ใครขี้โกง ใครขี้โกง
เอ๊ะ
ใครขี้โกงวะฮะ
หัว
ใครขี้โกง ฮะ ใครมันขี้โกงวะใครมันขี้โกง
อื มแง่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 
ยิ้มหวานกันเลยยิ้มหวานเลยเด้
ทางไงยิ้มหวานไงลูกเออ้
เอ ย
เออยิ้มหวานกัน
เอ้ย
อืม ว้า
เอ้ย ขี้โกงใครมันขี้โกงวะ
เออ เอ๊ะ
เออ
เออเต็มจอเลยวะหน้าเต็มจอเลยวะ
มันยายย้อยเอ้
อืมพอละโอเค
ย